จุดเริ่มต้นของผลงานนี้ค่ะ มาจากไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วโครงการนี้มันเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน
อืม
โดยการสนับสนุนของ ไอ แท็บ ของสวทช เพราะนั้นเขาก็จะเริ่มติดต่อเรามา แล้วเราก็ทำเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามไปเรื่อยๆ
เป็นการแก้โจทย์อุตสาหกรรมเพื่อไปช่วยหาวัสดุใหม่สำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างนะคะ
ก็คือไปร่วมกับภาคอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เป็นการแก้ปัญหาของอุตสาหกรรมก่อสร้างเขาเอาโจทย์มาให้เราว่าเขาต้องการฟิล์มป้องกันพื้นผิวที่สำหรับเวลาเขารีโนเวทอาคารหรือก่อสร้างอาคารในแต่ละพื้นที่เน้นภายในอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานชิ้นไหนคะที่เป็นความภาคภูมิใจของศูนย์ของเรา
อ๋อ ผมว่า ผลงานก็คือการสร้างห้องแลบปฏิบัติการทดสอบการชนทั้งคัน แล้วก็การที่ได้ห้องแลบปฏิบัติการทดสอบการชนทั้งคันเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะจะได้มาได้ง่ายๆ ไม่ใช่จากงบวิจัยก้อนเดียวมีความต่อเนื่องของงบวิจัยหลายๆอัน แล้วทางศูนย์เราก็ทำกิจกรรม แล้วก็ทำวิจัย ไม่ใช่เพียงแค่งบลงทุนในการทำการพัฒนาบุคลากรทั้งทีมงานของเราได้มีการส่ง ส่งไปฝึกอบรมที่ต่างประเทศ ก็เป็นทีมแรก
ค่ะ
เชื่อว่าเป็นทีมแรก แล้วก็เป็นในในประเทศไทยที่ได้ไปอบรมในต่างประเทศ แล้วก็เป็นศูนย์ทดสอบการชนแห่งแรกในเมืองไทยด้วย
ค่ะ
เพราะว่าแห่งแห่งแรกในอาเซียนเนี่ยก็คือที่มาเลเซีย
ค่ะ
แต่เราก็ได้เป็นศูนย์ทดสอบการชนทั้งคัน
ตั้งอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
แห่งแรก ทูวิทยาลัยปราจีนในในมหาลัยเรา
ที
วิทยาเขตปราจี
ของมอเรา
่
น
เลยนะคะ
ค่ะใช่อยู่
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแคมปัสที่วิทยาเขตปราจีน
ครับ
ค่ะ
ก็บริษัทที่ผู้ผลิตรถแล้วก็กิจกรรมที่เราบริการวิชาการก็มีความต่อเนื่องมาเพราะว่าบริษัทรถเขาก็ต้องหาสถานที่ทำการทดสอบทำการวิจัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะทำวิจัยที่ตอบโจทย์ในบริบทของประเทศไทยเราได้
ค่ะ
ครับ
หากเปรียบเทียบทีมของอาจารย์นะคะ เป็นอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นอะไรคะ
ผมคิดว่าเราจะเปรียบเทียบคงเปรียบเทียบยากนะผมว่าอธิบายให้ลักษณะ งานของเราเนี่ยเราทำที่มองผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
ค่ะ
ผมคิดว่าประเทศชาติเป็นหลักแล้วเวลาเราอยู่ในเวทีระดับนานาชาติเนี่ย เราก็ต้องมองว่าประเทศไทยคืออะไร
ค่ะ
เราก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยผมคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถ้าเรา เอ่อเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์กับประเทศชาติผมคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี
อยากฝากอะไรถึงคนมจพไหมคะอาจารย์
จากประสบการณ์ที่ทำงานที่นี่มาหลายปีอยู่ ในช่วงแรกๆก็ งานวิจัยเนี่ยมีเงินน้อยเนอะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อ้างว่าไม่มีเงินวิจัยไม่มีเงินวิจัย แต่ในยุคปัจจุบันนี้เงินวิจัยเยอะแยะ เพราะฉะนั้นช่วยกันทำงานวิจัยเพื่อประโยชน์และก็ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ของกล้วยก็ขอนิดนึงก็คือเราอย่าเสียเวลาไปถามว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยให้อะไรเราบ้าง
ค่ะ
เราถามตัวเองดีกว่าว่าเราอ่ะให้อะไรมหาลัยบ้าง
ขอสามคำให้กับมจพค่ะ คำแรก
โอ้คิดยากมาก
<laughs>
ให้ข้างหลัง
อ่าก็อะไร
อ่าอ่าค่ะ
ก็ให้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 ทางนั้นเขาตอบบ้างนะฮะ
อ๋อ
อ่า
ก็จริงๆสามคำใช่ไหมครับสามคำจริงๆก็
คำแรกเลยค่ะ ค่ะ
ถือเรียกว่าว่าเป็นกำลังใจให้ ทีมงานแล้วก็ทุกคนที่ทำงานแล้วกันครับ เป็นคำพูดที่ว่า ไว้ปลอบใจตัวเองคือเราทำได้ครับ
เราทำได้สุดยอดเลยค่ะ
อื ม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ